สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมอันนี้นะผมอยู่ในทางด้านของเซิร์ฟจีนอันเก่าอ่ะเป็นเวอร์ชันอันเก่านะไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ที่เราเล่นกัน แต่ว่าวันเนี้ยเนื้อหาที่จะมาพูดเนี่ยก็คือ patch ของเวอร์ชันใหม่จะเป็นเวอร์ชัน SP หรือว่า UR เหมือนกับทางด้านของเซิร์ฟจีนหลักอ่ะ เอ่อของจีต้องบอกว่าอะไรของจีนย่อเวอร์ชันแรกอ่ะประมาณนี้ต้องบอกว่าเวอร์ชันสองเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของ SP หรือว่าเป็นเวอร์ชันของ UR ประมาณนี้เดี๋ยวว่าวันนี้จะมาลองพูดกันแล้วก็ถ้ามันเป็นตัวละคร patch SP เนี่ยตัวอะไรควรเก็บบ้างถ้าเป็น patch ตัวละคร UR ตัวอะไรควรเก็บบ้างอ่ะจะมาทำนองนี้น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนพวกกึ่งกึ่ง tier list ละกันนะอ่ะประมาณเนี้ยอาจจะไม่ใช่แบบ tier list ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอาจจะเป็นแบบกึ่งกึ่งแล้วกันนี้อ่ะโอเคก่อนที่จะไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป อ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะก็ต้องทำการโหลดทางด้านของตัวแอปของ x7game ก่อนนะครับผมใครเป็น iOS นะสามารถโหลดของ iOS ได้ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นะแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะ Demon Slayer นะหาที่มันเป็นรูปมิสซิรี่อันนี้นะมันจะมีเอ่อผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นรูปมิสซิรี่หรือว่าเป็นรูปของเนสโกะนะอ่ะลองพิมพ์หาเข้าไปนะมันจะมีเวอร์ชันที่ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะถึงจะลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งจะไม่ได้ลดนะก็โหลดให้ถูกเวอร์ชันนะครับผม อ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะเราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลยแล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะหลังจากกดหนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อนแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัสรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัสหกตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผม อ่ะหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาพูดก่อนเอ่อตอนเนี้ยตอนแรกอ่ะผมคิดว่าเวอร์ชันสองที่เราเล่นกันอยู่อ่ะมันน่าจะเป็นทางด้านของ S อ่า patch ของเวอร์ชัน SP ใช่ไหมตัวละคร SP แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกมาว่ามันน่าจะเป็นทางด้านของ patch UR เหมือนกับทางด้านของเวอร์ชันแรกแต่ว่ามันจะต้องรอเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอีเวนต์ ผู้เล่นใหม่ก็คืออีเวนต์ของมูซันเนี่ยจบก่อนก็คือประมาณสิบสี่วันอ่ะพอครบสิบสี่วันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น patch เวอร์ชันเดียวกันกับทางด้านของเวอร์ชันแรกนั่นเองนะนั่นก็คือเวอร์ชันนี้ที่มีทางด้านของพวกตัวละคร UR ทุกตัวในเกมเลยเท่ากับนี่เลยนะที่ที่เขาบอกมานะก็คือหลังจากครบสิบสี่วันของทางกิจกรรมมูซันหมดเนี่ยมันก็จะมาเป็น patch ที่แบบตุ้มเป็นเหมือนนี้เลยที่แบบว่ามีตัวละคร UR เนี่ยทุกตัวละครนะแล้วก็ตัวละคร SP เนี่ยทุกตัวละครที่มีอยู่ในเกมอืมก็วันนี้เลยเดี๋ยวจะมาพูดกันว่า ในความคิดของผมนะ ผมก็เพิ่งนึกได้ว่า เออ มัน มัน มันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ด้วย เพราะว่าเกมเนี้ยผมไม่ได้เล่น อ่า นานแล้วเหมือนกัน ตอนของเซิร์ฟเวอร์ global ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่ได้เล่นใหม่นานแล้ว ผมเลยนึกไม่ออกนะตอนนั้นว่า เวลาเราเล่นกิจกรรมอีเวนต์ใหม่หมดเนี่ย มันจะกลายเป็น อ่า patch ปัจจุบันเหมือนกับอันแรกๆนะ ก็เพิ่งมานึกได้นะตอนน้องเขาคอมเมนต์นี่แหละก็ต้องขอขอบคุณมากนะนี้อ่ะ เลยมาพูดกันว่า อ่า patch เท่าเท่าที่ผมคิดนะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างคอมเมนต์ที่เขาบอกก็คือหลังจากจบกิจกรรมมุซันเนี่ย สิบสี่ วันเนี่ย ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเหลือกี่วันอีกสักประมาณ สิบ กว่าวันเนี่ย ก็มันน่าจะเป็น patch ของ UR มันคงไม่เอา patch เป็นทางด้านของตัวละคร patch SP ปกติ เพราะว่า ผมจำได้ว่าอ่าเวอร์ชันสองเนี่ยตอนเรากดมาดูรูปดูอะไรเนี่ย มันมีรูปตัวละคร UR เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ถ้ามันเป็น patch ของ SP เนี่ย ผมคิดว่ามันคงไม่มีรูปของตัวละคร UR มันคงจะเป็นรูปแค่ของตัวละคร SP ประมาณนี้ แต่ว่ามันมีรูปของ SP ผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็น patch ของตัวละคร UR นั่นแหละนะ ก็เลยแบบว่า อ่ะ พามาทัวร์ก่อน ถ้ามันเป็น patch ของตัวละคร UR เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ กิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วัน แล้วก็เอ่อมันวนมาค่อนข้างบ่อยอยู่นะ กิจกรรมอันเนี้ยมันวนมาบ่อยมาก เดือนนึงอาจจะสัก สองสาม ครั้งได้ประมาณนี้ อ่ะ ก็ตู้อย่างเงี้ยมันจะมีทางด้านของอ่าถ้าเป็นตู้ rerun นะ ไม่ใช่ตู้ใหม่นะ ถ้าเป็นตู้ใหม่เนี่ยมันก็จะ fix ตัวละครมา แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น fix ของตัวละคร มันจะไม่สามารถเลือกอันตัวละครอื่นได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือตู้ rerun อ่ะเราสามารถมาดูได้ แล้วก็ rerun เนี่ยมันไม่ได้ rerun ครบทุกตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือมันครบปะไม่แน่ใจ เพราะว่าผมจำได้ว่าบางอันเนี่ยมันไม่ได้มีตัวละครใหม่มาให้นะ ก็อ่ะอย่างอันเนี้ยเป็น rerun น่าจะครบนะ ก็มีทางด้านของมิจิคัตสึมีฮางเทงู มิสริอ่าอุซุยร่างอสูร ซานิมิ โดมะอ่าชิโนบุอ่ะแล้วก็พวกตัวละครอื่นประมาณนี้ มาเอ่อเวลาเปิดเนี่ยก็ หกพัน เพชรต่อ สิบ roll นะ สิบ มันเปิดด้วยเพชรอ่ะได้วันละหนึ่งเอาวันละ สิบ ครั้งก็คือได้วันละ หกพัน เพชร เจ็ด วันก็เอาหกอ่าเอา หกพัน คูณกับ เจ็ด นั่นแหละคือเพชรของหนึ่งอีเวนท์ที่เราต้องจ่ายไปนะ แล้วก็มันจะมีพวกเอ่อแพ็คเติมเงินแรกๆเลยมันจะมีนี่ก่อนอ่ะเป็นซื้อตั๋วก็คือเนี่ยเราสามารถซื้อได้ในราคา หกพัน ก็คือ สิบ ครั้งนั่นแหละนะ รวมเท่ากับว่าใครที่ไม่ได้ดองนะหนึ่งอีเวนต์เนี่ยเราจะเปิดได้ประมาณ เจ็ดสิบ ครั้ง เปิดได้ประมาณ เจ็ดสิบ ครั้ง ซึ่งมันจะมี ห้าสิบ เศษให้ตอน ห้าสิบ ครั้ง แล้วก็อ่าร้อยครั้ง ก็คือทุกๆ ห้าสิบ ครั้งเนี่ยมันจะได้ ห้าสิบ เศษอืมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครใหม่หรือว่า rerun นะ มันจะได้ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็อีเวนต์รางวัลตรงเนี้ยมันจะมีอีเวนต์อันดับตรงนี้ ถ้าเป็นตู้ rerun เนี่ยของรางวัลจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่า ถ้าเป็นตู้อีเวนต์ตัวละครใหม่อ่ะอันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันน่าจะเป็นโปรไฟล์ตัวละครหรือกรอบตัวละครประมาณนี้ แล้วก็รางวัลอื่นก็น่าจะเป็นพวกขวดอะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งรางวัลของ global กับเอ่อของจีนอ่ะมันจะต่างกันของ ของ global เนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยมันจะได้เศษตัวละครด้วยประมาณนี้แต่ว่าเหมือนตรงนี้มันจะได้เศษไม่ถึงห้าสิบนะของของว่าน่าจะได้ยี่สิบห้า สามสิบห้าหรืออะไรประมาณเนี้ยไม่ถึงห้าสิบแต่ว่าพอเป็นของจีนเนี่ยเขาเอามาลงกับรางวัลข้างๆเนี่ยให้เยอะขึ้นแต่ว่าไม่มีรางวัลตรงอันดับให้อันนี้ก็ ถือว่าแลกกันสำหรับสองฝั่งก็ยังดีนะที่เขายังทำอย่างนี้ดีกว่าแบบว่าฝั่งซ้ายมีแค่สามสิบห้าแล้วฝั่งแบบรางวัลก็ไม่ได้มีอะไรให้เลยประมาณนี้อ่ะโอเคอันนี้ใช้ หกพัน ตอนนี้นะแล้วก็เวลาสุ่มเนี่ยมันน่าจะเป็นทุกหนึ่งครั้งนะแล้วสุ่มสมมุติเราสุ่มสิบครั้งใช่ไหมเราจะได้สิบแต้มสิบแต้มเนี่ยเราสามารถมาแลกอันนี้ได้อย่างนั้นเนี่ยตัวละครเอ่อยูริจิเนี่ยหนึ่งอีเวนต์เนี่ยมันจะต้องบอกว่าตัวละครที่ให้แลกตรงเนี้ยหนึ่งอีเวนต์จะแลกได้แค่หนึ่งร้อยเศษถ้าเป็นตัวละคร SP อ่ะมันจะได้ประมาณสองตัวหนึ่งร้อยเศษได้สองตัวแต่ว่าถ้าเป็น UR เนี่ยมันจะได้แค่หนึ่งตัวอ่ะแต่ว่าตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณหกตัวอันนี้ที่ให้แลกได้แต่ว่ามันจะ เหมือนจะหมุนวนไปเรื่อยๆประมาณนี้มันจะเปลี่ยนเหมือนจะเปลี่ยนให้ทุกตู้เหมือนจะเปลี่ยนให้ทุกรอบนะหรือไม่ก็อาจจะมีซ้ำบ้างอะไรบ้างผมไม่แน่ใจว่าเขามียังไงนะนี่อ่ะแล้วก็ ห้า ห้าแต้มต่อการอ่าแลกหนึ่งเศษหรือไม่ก็เราเอานี้สามแต้มต่อการได้อันนี้สิบอันแต่ว่าส่วนตัวนะก็ซื้อเพจเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็แลกอันนี้ก่อนเนี่ยสามสิบแลกอันนี้มันจะได้ตั๋วสิบใบอ่าแลกไปก่อนปุ๊บอันนี้แพทเพจหกพันอ่าแลกไปปุ๊บประมาณนี้เซิร์ฟนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วนะมันเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันแรกอ่าเวอร์ชันเนี่ยมันลดแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าเราต้องจ่ายแพงอยู่แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เราเล่นกันอยู่อ่ะมันลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นดีกว่านะก็แนะนำไปเล่นใหม่ดีกว่าอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเออแล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงเป็นตู้ SP กิจกรรม SP ก็จะเป็นอันนี้ มันจะเหมือนกับทางของเวอร์ชันสองของเรานั่นแหละแต่ว่าเวอร์ชันสองเนี่ยมันจะมีทางด้านของเอ่อมุยกับมิสซิริแค่สองตัวแต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็จะมีแบบ SP ครบทุกตัวประมาณนี้อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัวละครกัน ถ้ามันเป็น patch ของ SP นะตอนแรกเรามีมุซันอยู่แล้วใช่ไหมตัวละครที่ผมแนะนำให้ปั้นนะหนึ่งเลยโอบาไนได้เออตอนนั้นนะผมลืมพูดถึงโอบาไนอะโอบาไนได้ถือว่าเป็นตัวละคร SP ที่เก่งโดยที่ไม่ต้องตีเพราะว่า skill มันเป็นการสะท้อน damage อะโอบาไนเซสึร่างนี้แล้วก็ฮังเทงูหลักๆเนี่ยผมคิดว่าสามตัวเนี้ยค่อนข้างเก่งไม่รวมมุซันแล้วกันนะอ่ะถ้ารวมด้วยก็เป็นประมาณสี่ตัวสี่ตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างดีที่สุดแล้วของ SP อย่างพวกโคคุชิโบซานิมิอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นเพราะปกติเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะก็จะมีเซสึฮังเทงู อ่าโอบาไนแล้วก็มุซันจะเป็น SP สี่ตัวเนี้ยที่คนเขานิยมใช้กันแล้วก็ patch ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังใช้กันอยู่อ่ะประมาณนี้ถ้ากรณีที่มันเป็น patch ของ SP นะแต่ว่า ตัวละครไหนเนี่ยมาก่อนมาหลังอันนี้ผมจำไม่ได้นะขออภัยด้วยอ่ะถ้าเป็น patch ของ UR ถ้าเป็น patch ของ UR เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยดีกว่า มาดู สุลต่านเขาตีกันดีกว่า ตรงนี้จะได้เห็นได้ว่าส่วนมากเขาใช้ตัวละครอะไรกันนะ แต่ว่าส่วนมากมันก็คล้ายๆกันนะนี้ อ่ะ เมื่อกี้หลุดนะ ก็ยังดีนะที่เวลาหลุดเนี่ยกดเชื่อมต่อแล้วมันก็ยังกลับมาหน้าจอหลักให้นะ ดีกว่าแบบเด้งออกไปข้างนอกนะ แล้วก็ ตอนต้นคลิปลืมพูด อันเนี้ย <laughs> จะเห็นไอ้เขียวๆของ x7game นี่ใช่ไหม ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่อ่ะ มันจะเป็นขาวๆอยู่ทางขวานี่แทนนะ เวลากดมามันก็จะมีฟังก์ชันขึ้นให้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมใน พี ซี เนี่ย ในโปรแกรมจำลองมันถึงไม่อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ให้นะ ทั้งที่ผมกดอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นอันนี้อยู่ให้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อันนี้อ่ะ ไม่เป็นไร มา เมื่อกี้พูดถึงตัวละคร เอ่อ ถึง UR เนาะ แล้วก็เราจะไปให้ดูทางนี้ของตัวละคร สุลต่านของแชมป์ มาดูเนี่ยง่ายกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ อันเนี้ยคือของแชมป์อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ อันนี้ของเซิร์ฟจีน อ่ะ จะเป็นตัวละครของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟจีน เอ่อ จีนย่อเวอร์ชันแรกนะ ก็ตัวละครที่เขาใช้เนี่ย อ่า สิบเอ็ด ตัวหลัก เพราะว่าสูงสุดในอีเวนต์เนี่ยมันใช้แค่ สิบเอ็ด ตัวนะ จะบอกใช้แค่ มันใช้เยอะ ใช้ ใช้ สิบเอ็ด ตัว อ่ะ ก็ สิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็นทางด้านของตัวละคร UR น่าจะทั้งหมดเลยนะ ดูจาก จากที่ดูน่าจะเป็นทั้งหมดเลย ก็ตัวแรกที่เขาใช้เนี่ยเป็นทางด้านของเรงโงคุ UR เรงโงคุแทงนะ เป็นตัวละครเน้นในทางด้านของการเคาน์เตอร์ เราจะเล่นเป็นสาย counter damage หรือ counter ซี ซี ก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็มุซัน UR นี่เป็นมุซันร่างอสูรเต็มตัวนั่นแหละนะ ก็เป็นหนึ่งตัวละคร damage ที่ค่อนข้างแรงมากนะ แต่ว่าอ่าหลังๆผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเขาใช้กัน แต่ว่าคนนี้เขาก็ยังแบบเอามีสลับมาใช้บ้างบางกรณีนะ แล้วแต่แล้วแต่เขาแหละมั้ง แล้วก็อ่ะเป็นทางด้านของมันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้แกอะไรเมเมสักอย่างนะ นาคิเมะใช่ไหมนาคิเมะอ่ะเป็น support สายป่วน อ่านี่เป็น support สายป่วนนะ ก็ยังถือว่าได้ใช้อยู่ ตัวนี้ยังถือว่าเป็นอยู่ในตัวละครทีมหลักเขาอยู่นะ แล้วก็เป็นทางด้านของทามโยะกับมันชื่ออะไร อะไรชิโร่สักอย่างประมาณนี้อ่ะ อันนี้เป็น support heal เป็น sup heal buff อ่ะประมาณนี้ก็ยังถือว่า อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากนะ ถือว่าเก่งอยู่นะ แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของตัวละคร damage ที่ค่อนข้างเก่งมาก เป็นอันดับต้น ต้องบอกว่า top ใช้คำว่า top สามแล้วกัน ผมให้มันเป็นตัวละคร damage top สามของตัวเกมเลยนะ เป็นทางด้านของอูซุยอสูรนั่นเองนะ ก็ skill เดี่ยวไอ้ skill ย่อยเนี่ยน่าจะเป็นตีหมู่แล้วก็ ulti เป็นตีเดี่ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็แรงมากตัวนี้ อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของโยริจินะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละคร damage ติด top นะที่อยู่มาค่อนข้างนานมาก ผมไม่แน่ใจมันน่าจะหลุดจากหนึ่งในสามแล้วแหละที่ damage แรงสุดนะ แต่ว่าน่าจะติดสัก top ห้า top สิบอะไรประมาณนี้อยู่นะ ก็ถือว่าแรงอยู่ใครชอบสามารถปั้นได้ อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของเกียวเมเป็นทางด้านของตัวละครแท้งนะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีอยู่มี ซี ซี มีอะไรค่อนข้างแน่นอยู่นะ ตัวละครนี้ ซี ซี หนาอยู่นะ ซี ซี บ่อยอ่ะอ่ะ แล้วก็ ซานิมิก็เป็นอีกหนึ่งตัวละคร damage อันนี้น่าจะติด top ห้าได้ อันนี้น่าจะติด top ห้า damage อยู่นะ ตีตีแรงอยู่อันนี้อ่ะ แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของมิสซิริเป็น support นะ ตัว ล่าสุดปะวะที่เข้าไม่ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าล่าสุดหรือเกือบล่าสุดนะประมาณนี้ก็ ถือว่ายังใช้งานได้นะนี้เป็นตัวละครที่ดีอยู่ แล้วก็ตัวละครล่าไอตัวละครเกือบล่าสุดที่เข้ามานะ เป็นทางด้านของมิจิคัตสึนะ เป็นตัวละคร damage ที่เถื่อนมาก ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประมาณ top สามอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าระหว่าง เอาจริงมันมันพูดยากนะ มันแล้วแต่กรณีแล้วกัน แต่ว่าถ้าเป็นทีมห้าผมว่ามิจิคัตสึเนี่ยเก่งกว่าอุซุย แต่ว่าถ้าเป็นแบบหนึ่งหนึ่งหรือไม่ก็อะไรพวกเนี้ยผมว่าอุซุยน่าจะดีกว่า แต่ว่ามันจะมีบางช็อตคลิปที่ผมเคยทำอ่ะ ไม่กี่วันก่อนอ่ะที่เป็นศึกดวลเรียวอ่าศึกดวลเซนิดูเอลอ่ะเอ่อ อันเนี้ยมันจะมีช็อตที่อุซุยเนี่ยตี หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะช็อตเดียวอ่ะแบบตีตุ้มเดียว หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะโคตรแรงนะบอกก่อนเลยแต่ว่ามันก็จะเป็น skill ย่อยเออประมาณนั้น แล้วก็ผมคิดว่ามิจิคัตสึเนี่ยมันตีค่อนข้างถี่กว่า แล้วก็อันเนี้ยมันเป็น damage ที่มีทางด้านของ debuff แล้วก็ debuff หนานะ debuff ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มี ซี ซี ด้วยประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นอุซุยอ่ะมันจะเป็นเหมือน damage pure มากกว่านะ แล้วก็มี debuff อะไรพวกนี้นิดหน่อยแต่ว่า ผมว่า <laughs> เอาเป็นว่ามันเก่งทั้งคู่อ่ะเออมันเป็น damage แบบ top สามอ่ะเออไม่แน่ใจว่าอัตตีผมให้เป็น top เป็นเป็นสองตัวที่ damage แรงที่สุดในเกมแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้เลย แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของฮังเทงูตัวใหม่ อันนี้น่าจะเป็นสาย damage ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะก็ แต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยเห็นคนเขาใช้กันเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่ตอนมันมาใหม่ๆอ่ะแรงนะ ถือว่าแรงมาก มันจะมีรอบหนึ่งอ่ะที่ฮังเทงูทำ damage ได้มากกว่าอูซุย แต่ว่าหลังๆผมก็เห็นเขาใช้น้อยลงนะ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนะ ก็อ่ะอันนี้คือ สิบเอ็ด ตัวละครหลักที่เขาใช้กันเป็นตัวละคร UR นะ แต่ว่า โอเคมาหลุด <laughs> หลุดถี่มาก สองสาม รอบแล้วนะนี้นะอ่ะเอ่อเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ ตัวละครใหม่ล่าสุดที่มันเข้ามาอย่างทางด้านของเกียโกะตัวเนี้ยถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะ แต่ว่าเหตุผลที่เขาไม่ใช้กันเขาบอกว่าเอ่อเกียโกะเนี่ยมันจะมี skill ที่แบบว่าเหมือนไล่โจมตีหรือว่าเป็น skill หมู่อะไรที่แบบตีทีหน่อยอ่ะมันจะไปทำให้ทางด้านของเรงโงคุ เอ่อเรงโงคุตัว UR ตัวเนี้ยกับมิสซิริเนี่ยไล่โจมตีเคาน์เตอร์อ่ะต้องบอกว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นตัวเคาน์เตอร์เกียโกะถ้าทีมไหนที่มีสองตัวเนี้ยเกียโกะไม่ได้เกิดเพราะว่าเกียโกะเนี่ยมันจะโดนแบบเคาน์เตอร์สะท้อนสะท้อนหนักมากเขาเลยแบบว่าไม่นิยมเล่นกันนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าเอ่อมิสซิริกับเรงโงคุเนี่ยมันน่าจะเก่งกว่าเขาเลยแบบว่าไม่เล่นกันอืมตัวละครนี้เลยแบบว่าเข้ามาปุ๊บแม่งโดนแก้ทางเลยต้องบอกว่าโดนแก้ทางตั้งแต่ยังไม่เข้าเกมนะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแย่อยู่แต่ว่าส่วนตัวผมชอบนะผมผมชอบผมชอบตัวละครนี้ก็อาจจะทำละมั้งนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะนี่อ่ะโอเค อ่าไทม์ไลน์น่าจะมีประมาณนี้นะแต่ว่าเราต้องรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่ามันจะเป็น patch UR หรือ patch SP เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น patch UR มากกว่านะผมเชียร์ให้ไป UR เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะถ้ามันมาเริ่ม SP ใหม่เนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเวลานานมากแล้วแบบกว่าเราจะได้เล่น UR เนี่ยมันน่าจะค่อนข้างนานถ้าเป็น patch UR แบบตู้อีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบ rerun ตู้ rerun ตู้อีเวนต์ใหม่มาผมคิดว่าอันนั้นน่ะ work กว่าแล้วก็ผมเชียร์อันนั้นมากกว่านะผมชอบอันนั้นมากกว่าอันนี้อ่ะก็ ก่อนจากกันนะก็มันจะมีปัญหาบางอันเล็กๆน้อยๆนะสำหรับบางเกมที่แบบว่าหลุดหรือว่าอะไรเข้าเกมไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยสามารถทักเพจผมมาได้ส่งรูปส่งชื่อเกมอะไรมาทางเพจได้อันไหนที่ผมช่วยแก้ได้เบื้องต้นผมจะแก้ให้แล้วก็อันไหนที่มันเกินความสามารถผมจะส่งให้ทีมงานให้อย่างน้อยเนี่ยให้ผมได้รับรู้เรื่องก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยมีคนเขาส่งมาค่อนข้างหลายอันเนี่ยผมก็แก้ได้บางอันเวลาคนเขาถามมาคำถามเดียวกันผมจะได้แบบตอบได้เลยกระทันหันจะได้ไม่ต้องรอทีมงานให้เขามาตอบให้มันจะค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็มันก็แก้ได้ค่อนข้างหลายหลายอันอยู่นะบางคนเนี่ยเติมเงินเกมไม่ได้ที่มันให้ขึ้นวันที่ผมบอกก่อนว่าถ้ามันขึ้นวันที่ถ้าเป็นพศ ให้ถ้าเป็นพศนะพศ ลองใส่สองห้าสี่สองส่วนวันกับเดือนเนี่ยใส่ไหนก็ได้แล้วแต่พศใส่สองห้าสี่สองถ้าเป็นคศ ถ้าเป็นคศใส่หนึ่งเก้าเก้าเก้าเออหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเป็นพศหนึ่งห้าสี่สองประมาณนี้เพราะว่าของอ่าของจีนเนี่ยเขาจะมีจำกัดอายุของผู้เล่นเออประมาณนั้นมันเลยแบบมีปัญหาพวกนี้นิดหน่อยนะก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เออถ้าเราใส่พศใส่อะไรพวกนี้ถูกเนี่ยรู้หลักเนี่ยมันก็เล่นได้ปกติเออประมาณนี้ส่วนปัญหาอื่นอันไหนที่เอ่อมีปัญหาส่งมาในเพจได้เดี๋ยวผมช่วยตอบให้เดี๋ยวผมช่วยดูให้แล้วก็อันไหนแก้ไม่ได้เดี๋ยวผมประสานงานให้กับทีมงานให้อีกทีนึงประมาณนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ทางซ้ายเพจไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม